สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกับผมอภินันท์ดำศรีใหม่นะครับแมตช์นี้นำท่านมาพบกับการเล่นฟุตบอล ของทีม Euro Football Center Community นะครับซึ่งผมขึ้นหน้าปกไว้ว่าแพ้ทีมวัดสุทธิวรารามไป0-2นะครับมาดูรายละเอียดกันครับผม เป็นฟุตบอลรายการ Power Youth Cup นะครับผมเล่นกันเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2567 นะครับนะเป็นรอบ ตัดเชือกนะครับนะรอบ 12 ทีมนะครับถ้าเกิดทีมใดแพ้ก็ จะตกรอบไปเลยนะครับชื่อผู้เล่นของทีม Euro Football Center Community นะครับนะก็คือน้องอนุพงษ์ยุสเดชนะครับหมายเลข 4 น้องปุญญพัฒน์ปะภาวะหมายเลข 5 น้องชนาทิพย์วารินหมายเลข 6 น้องยุทธภูมิสอนชัยหมายเลข 7 น้องสมโพธิเจนกุหมายเลข 8 น้องชนะสอนชัยธรรมหมายเลข 9 น้องตั้งบริธานปินทรุตหมายเลข 10 น้องธันวาชานนท์จิรบุญหมายเลข 11น้องสงกรานต์หงสาหมายเลข 13 น้องศิวกรปะภาวะหมายเลข 16 น้องนนทพัฒน์นิยมวิทย์หมายเลข 18 น้องเตชินมิลีหมายเลข 20 น้องอนันดาเวชการีหมายเลข 21 และน้องสัตคุณใจศรีหมายเลข 22 ส่วนน้องแฟ้มหมายเลข 4 วันนี้ไม่ได้เล่นนะครับนะ เรามาดูเกมการเล่นกันเลยนะครับอันนี้ Euro Football Center Community จะอยู่ในฝั่ง ด้านซ้ายนะครับบุกจากซ้ายไปขวาใส่เสื้อสีน้ำเงินเข้มนะครับกางเกงสีดำส่วนวัดสุทธิวรารามนะครับอยู่ในชุดเสื้อสีเขียวกางเกงสีเขียวทั้งชุดเลยนะครับจะบุกจากขวาไปซ้าย เป็นฟุตบอล U15 นะครับผมฟุตบอล7คนรายการ Power Youth Cup นะครับเล่นกันเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2567 นะครับนะ รอบนี้เป็นรอบ 12 ทีมนะครับก็คือเป็นรอบน็อกเอาท์แล้วนะครับนะ ถ้าใครแพ้ก็เข้ารอบ 6 ทีมสุดท้ายนะครับ Euro Football Center Community หมายเลข 9 น้องชนะสอนชัยธรรมน้องพีเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะครับนะ เคลียร์ไปให้น้องตั้งบริธานปีเตอร์รุธหมายเลข 10และแล้วก็ส่งมาหน้าประตูเลยแต่ว่าโดนวัดสุทธิวรารามสกัดออกไปได้ ให้น้องฟิลนะครับทุ่มเข้ามาถึงน้องชนะสอนน้องพี วัดสุทธิ ทำเกมขึ้นมา วัดสุทธิส่งมาให้หมายเลข 5โดนน้องอนุพงษ์อยู่สนิทหมายเลข 9หมายเลข 4นะครับผมสกัดออกไป ผมภาคผิดบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหมายเลข 9นี่น้องชนะสอนชัยธรรมน้องพีนะครับดังกับผมภาค ชื่อเฉพาะทีมยูโรนะครับเพราะว่าลูกชายสังกัดอยู่ทีม Euro Football Center Community นะครับส่วนอีกทีมหนึ่งครับผมไม่รู้จักชื่อนะครับนะไม่มีข้อมูลก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ เพราะว่าต้องการที่จะนำคลิปมาพากไว้ในช่องของลูกชายนะครับช่อง Faem Channel ที่ปรากฏอยู่หัวมุมด้านขวาบน ก็ขอขอบคุณคลิปนะครับนะจากเพจ นะครับ Power Youth Cup นะครับนะ ตอนนี้วัดสุทธิวรารามได้ลูกโยนะครับล็อกหลบมายังฝั่งซ้ายโอ้โหทักทายไปแล้วนะครับนะเข้าข้างตาข่ายซะ นะครับหมายเลข7ของวัดสุทธิ ผู้รักษาประตูของยูโรนะครับก็คือน้องเอิร์ธนะครับนะนนทพัฒน์นิยมวิทย์ น้องเอิร์ธเตะยาวมาติดวัดสุทธิวราราม หมายเลข18นี่ หมายเลข18หรือเปล่านะครับนะลองดูอีกทีหนึ่งนะครับบางทีวันนี้นัก เด็กๆเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเบอร์กันนะครับนะครับผมก็เลยจำไม่ค่อยได้ต้องขออภัยด้วยนะครับนะอาจจะพากชื่อผิดไปบ้าง หมายเลข7น้องยุทธภูมิสอนชัยนะครับนะ หมาย น้องฟิลนะครับไม่ทราบใส่หมายเลขอะไรน้องฟิลนะครับนะ วัดสุทธิวรารามเป็นฝ่ายได้ทุ่มนะครับลูกนี้ วัดสุทธิทุ่มไปหน้าประตูเลยแล้วก็โดดมงแต่ว่าเหินไปหน่อยนะครับนะก็เลย ลูกออกไปไม่ตรงกรอบนะครับ น้องเงินนนทพัฒน์นิยมวิทย์ ส่งไปให้น้องฟิลนะครับน้องฟิลแย่จิ้มทะแยงมาให้น้องเอิร์ธน้องพี่ วัดสุทธิแย่งกลับมาได้วัดสุทธิตั้งเกมใหม่ ซัดเลยครับลูกนี้โอ้โหน้องเอิร์ธ super save นะครับนะลูกนี้วัดสุทธิทักทายไปแล้ว แล้วก็ลูกออกไป วัดสุทธิวรารามเป็นฝ่ายทุ่ม ขึ้นหน้าไปนะครับ น้องต้นกล้านะครับนะเชลที่บารินหมายเลข6 <coughs> น้องตั้งบัญชาตัวทีครับ <coughs> เบียดแย่งกันอยู่กับวัดสุทธิโดน น้องฟิลก็ไปช่วยสกัด แล้ววัดสุทธิยังได้อยู่ติด โอ้โหปวดเพียงหน้าประตูลูกที่หวาดเสียวนะครับนะเกือบเป็นประตูเลย วัดสุทธิวรารามบุกหนักนะครับนะพอรอบนี้เป็นรอบน็อกเอาท์แล้วนะครับนะถ้าทีมไหนแพ้ก็ตกรอบกลับบ้านเลย วัดสุทธิในชุดเสื้อสีเขียวนะครับ ตั้งเกมกันอยู่วัดสุทธิลูกนี้ออกไปซะก่อนโอ้โหเสียหลักเลยนะครับนะเบียดกัน ภาพอาจจะตะกุกตะกักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากสัญญาณการถ่ายทอดนะครับนะก็ต้องขอขอบคุณทางเพจ Power Youth Cup ด้วยนะครับนะซึ่งภาพอาจจะกระตุกไปบ้าง แต่ก็ยัง ดูได้นะครับนะอาจจะ ไม่ต่อเนื่องไปบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับนะตรงนี้น้องยุทธภูมิของ Euro Football Center นี่นะครับนะภาพค้างนิดหนึ่ง แล้วก็ลูกยังอยู่ที่น้องยุทธภูมิสอนชัยนะครับนะกัปตันทีมของ Euro Football Center นี่ภาพกระตุกมาถึงตอนนี้ลูกออกไปแล้ว แต่เป็น ลูกออกนะครับนะน้องยุทธภูมิสอนชัยของยูโรเป็นฝ่ายทุ่มไปไกลหน้าประตูเลยโดนโมงออกมาซะก่อน โดยน้องต้นกล้าได้ลูกอยู่กลับไปยังน้องฟิว น้องฟิวเปลี่ยนแกนมายังน้องตุ้มตาม นี่ภาพตะกุกตะกักนิดหนึ่งอีกนะครับแล้วลูกนี้มาถึงน้องยุทธภูมิอีกแล้วนะครับฝั่งขวา น้องยุทธภูมินี่นะครับนะภาพตะกุกตะกักนิดหนึ่งนะครับนะต้องขอไปจริงๆนะครับนะ ภาพคลิปได้มาอย่างนี้นะครับนะ ตอนนี้ เป็นยังไงครับ ภาคไม่ถูกเลยนะครับนะเพราะว่าภาพตะกุกตะกักตัด ไม่ต่อเนื่องนะครับนะ เอาเป็นว่าตอนนี้ยูโรนะครับโดยน้องตูมตามทุ่มเข้ามา น้องตามซัดไปอีกทีหนึ่งเป็นยังไงครับลูกนี้ เอาเป็นว่าตั้งเกมขึ้นมาใหม่นะครับจากผู้รักษาประตูของวัดสุทธิวราราม น้องยุทธภูมิเข้าไปแย่งเตะน้องต้นกล้า ชินาทิพย์วารินไปยัง น้องตั้งปณิธานโดนเบียดแย่งนะครับวัดสุทธิแย่ง เบียดออกไป ยูโรได้ทุ่มนะครับ เปลี่ยนไปให้น้องตั้งเป็นฝ่ายทุ่มนะครับนะ น้องพีไม่ทุ่ม น้องตั้งทุ่มมาแล้วภาพตะกุตะกักนิดนึงนะครับนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าภาพตะกุตะกัก ตามที่เห็นนะครับนะ ก็เลยภาคไม่ค่อยถูก แต่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะทางเพจ Power Youth Cup นะครับนะ ที่กระผมต้องให้เครดิตนะครับนะที่เอา ภาพนะเอาคลิปมาพากลงในช่องของลูกชายนะครับ น้องตั้งทุ่มมาหน้าประตูเลยโดน วัดสุทธิวรามสกัดออกมาได้ ติดน้องพี แล้วก็ลูกออกไปนะครับ ยูโรเป็นฝ่ายได้ทุ่มเองนะครับนะที่วิ่งไปที่น่าจะเป็นน้องฟิลนะครับนะหมายเลข อะไรไม่รู้วันนี้ใส่ทุ่มมาหน้าประตูเลยพวกสาวประตู ชกออกมา ตอนนี้ภาพตะกุตะกักนะครับภาคไม่ค่อยถูกน้องยุทธภูมิ ไปถึงน้องตั้ง และแล้วซัดไปอีกทีลูกเบาผู้รักษาประตูวัดสุทธิรับไว้ได้ เริ่มเกมใหม่เปลี่ยนขวางไปทางขวา วัดสุทธิมองหาอยู่ซัดมาด้านหน้าเลยแต่ว่า ลูกออกไป หมายเลข4ครับน้องอนุพงศ์ตัวทีครับหมายเลข4น้องอนุพงศ์อยู่สนิทนะครับแหมไม่เห็นหมายเลขเสื้อ นี่ตอนนี้เห็นชัดเลยนะครับน้องเอิร์ธ ผู้รักษาประตูน้องนนทพัฒน์นิยมวิทย์ เปิดเกมขึ้นมาเลยนะครับซัดไปถึงหน้าประตูเลย วัดสุทธิมงออกไปยูโรเป็นฝ่ายได้ ลูกทุ่มนะครับน่าจะเป็นน้องพี ทุ่มมายัง น้อง ฟิวนะครับ ได้ทุ่มอีกทีหนึ่งนะครับนะ น้องฟิวเป็นฝ่ายทุ่มครับทุ่มมาใกล้ๆให้กับน้องอนุพงศ์ วัดสุทธิได้น้องยุทธภูมิเข้าไปแย่งอยู่น้องยุทธภูมิเบียดแย่งอยู่มาให้น้องพีซัดลูกนี้เตะ วัดสุทธิสกัดออกไปได้ มาอีกทีหนึ่ง น้องตั้งนะครับแหมต้องขออภัยด้วยตรงนั้นนะครับนะมองไม่ค่อยชัดซัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบ ผู้รักษาประตูวัดสุทธิตั้งเกมขึ้นมาใหม่นะครับ ของหลังมองแล้วจะซัดไกลแน่นอนนะครับไปยังหมายเลข7เลย และลูกนี้น่าจะโดนมือหรือเปล่านะครับ มีการยกไม้ยกมือ แต่ภาพมันสะดุดจริงๆนะครับนะต้องขออภัยด้วย Euro Football Center Community นะครับเป็นฝ่ายตั้งเตะขึ้นมา ซัดขึ้นมาถึงหน้าประตูเลยโดนมงออกไป น้องต้นกล้าชินาธิปวารินก็ไปเบียดแย่งกันอยู่วัดสุทธิล็อกหลบ ยังไม่ออกนะครับ วัดสุทธิซัดเลยลูกนี้แต่ไม่ตรงกรอบ อย่าง0-0อยู่นะครับนะในครึ่งแรกนะครับครึ่งละ12นาที เป็นฟุตบอลU15นะครับนะ Power Youth Cup เล่นกันเมื่อวันที่13 ตุลาคม 2567 นะครับ นี่เป็นรอบน็อกเอาท์เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าทีมไหนแพ้ก็ตกรอบไปเลยนะครับ วัดสุทธิวรารามตั้งเกมใหม่นะครับในชุดเสื้อสีเขียว เปลี่ยนแกนไปยังฝั่งขวาเลยนะครับนะลูกออกไปหรือเปล่า ภาพตะกุกตะกักนะครับนะต้องขออภัยด้วย ตัดภาพมาอีกทีหนึ่งนี่มา วัดสุทธิกำลังจะปนเปี้ยนอยู่หน้าโอ้แล้วก็ผู้รักษาประตูน้องเอิร์ธ วัดสุทธิยังได้อยู่วัดสุทธิ โดนน้องตั้งสกัดไว้ได้น้องตั้งเตะมาทางขวาแต่ลูกออกไปแล้วนะครับจะส่งมาให้น้องพี วัดสุทธิเป็นฝ่ายทุ่มครับลูกออกไป พลาดตะกุตะกักมากนะครับนะต้องขออภัยจริงๆแล้ววัดสุทธิล็อกหลบ โดนสกัดลูกนี้ยังไม่ฟาวนะครับน้องยุทธภูมิ วัดสุทธิแย่งกลับมาได้แหมพับตะกุตะกักบ่อยมากนะครับนะต้องขออภัยจริงๆนะครับ มาถึงผู้รักษาประตูนะครับจิ้มไปทางฝั่งขวา วัดสุทธิตั้งเกมขึ้นมาใหม่นะครับนะชิงกันไปชิงกันมามองไปหน้าประตูเลยนะครับจะซัดยาวเราโดนยูโรสกัดไว้ได้ไหมน้องพี่ แต่ก็ยังติดปราการสุดท้ายของวัดสุทธิน้องพี่แย่งมาแต่แล้วลูกออกไปแล้ว สมุทรปราการเป็นฝ่ายได้ทุ่มนะครับนะ ไม่ใช่สมุทรปราการวัดสุทธิโทษทีครับแหมภาคผิดเลย เมื่อกี้ภาคคู่สมุทรปราการนะครับนะก็เลย <laughs> ติดพันนะครับนะยังนึกว่าเป็นคู่เก่าอยู่ วัดสุทธิได้ชุดเสื้อสีเขียวครับผม ลูกออกไป ยูโรเป็นฝ่ายทุ่มไม้น้องพีจัดซันโวลูกนี้แต่ว่าโดนเข้ามาสกัดไว้ก่อนนะครับนะวัดสุทธิสกัดไว้ก่อนลูกไม่แรง หมายภาพตะกุตะกักจริงๆนะครับนะ ครับฉบับแบบนี้ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะภาคกันไปตามภาพที่เห็น วัดสุทธิได้แล้ววัดสุทธิสัตว์ลูกนี้โอ้โหน้องก็ super save เลยครับแหมเกือบขึ้นนำแล้วนะครับนะ วัดสุทธิวราราม ดีว่าน้องเอิร์ธ super save เลยลูกนี้ ส่งไปให้น้องพีข้างหน้าเลยนะครับสองคน น้องพีกับน้องตั้งแต่วัดสุทธิก็สกัดเอาไว้ ตั้งเกมขึ้นมาใหม่ ตั้งเกมไม่ได้ก็กลับไปยังผู้รักษาประตูเลย วัดสุทธิยังได้อยู่ วัดสุทธิล็อกหลบ แล้วก็น้องต้นกล้าซัดทีเดียวเลยนะครับนะ ตัดเกมไปเลย เป็นลูกทุ่มนะครับวัดสุทธิวรารามเป็นฝ่ายทุ่ม มาถึงหมายเลขอะไรครับเนี่ยตอนนี้หมายเลข7น้องยุทธภูมิของน้องต้นกล้าไปให้น้องตั้งน้องตั้งกลับมาจะ ให้น้องยุทธภูมิแต่โดนวัดสุทธิสกัดไว้ก่อนได้และลูกนี้มาป้วนเปี้ยนกันอยู่หน้าประตูของยูโรแล้วนะครับผมและแล้วลูกนี้โอ้โหภาพตะกูตะกักมาดูภาพรีเพลย์นะครับ กลายเป็นว่าวัดสุทธิซันโวเข้าไปนะครับนะตุงตาข่ายแล้วนะครับขึ้นนำ1-0นะครับนะซึ่งภาพ อาจจะตะกูตะกักนิดนึงนะครับนะแต่ก็สามารถมองเห็นได้นะครับนะ ในจังหวะที่ทำประตูกับผมก็เลยทำภาพรีเพลย์ให้นะครับนะ โรงเรียนวัดสุทธิวรารามยิงขึ้นนำแล้วและแล้วก็โอ้หมดเวลาครึ่งแรกไปเลย มาลุ้นมาชมมาเชียร์ครึ่งที่2กันครึ่งหลังกันต่อไปนะครับนะจะเป็นการเปลี่ยนฝั่งนะครับ Euro Football Center ที่จะบุกจากซ้ายไปขวานะครับนะ ส่วนวัดสุทธิ จะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับนะวัดสุทธิก็จะบุกจากซ้ายมาขวา วัดสุทธิวรารามในชุดเสื้อสีเขียวนะครับนะในครึ่งแรกนำไปแล้ว1-0นะครับผมรอบนี้เป็นรอบน็อกเอาท์แล้วนะครับนะ ถ้ายูโรแพ้ก็ตกรอบเลยนะครับนะเพราะตอนนี้วัดสุทธิขึ้นนำอยู่หมายเลข10น้องตั้งบริษัทได้ลูกอยู่นะครับ ลูกอาจจะตะกุกตะกักภาพอาจจะตะกุกตะกักนิดหนึ่งแหมคนภาคก็ภาคตะกุกตะกุกตะกัก <laughs> ตามคลิปไปด้วยเลย วนเปลี่ยนอยู่หน้า ประตูของวัดสุทธินะครับนะ ภาพค้างจริงๆเลยนะครับนะสำหรับแมตช์นี้ นะครับ วัดสุทธิในชุดเสื้อสีเขียวนะครับ ทุ่มมา และแล้วน้องพีเข้าไปแย่งลูกนี้ว่ายังไงกรรมการให้ฟาวล์นะครับผม กรรมถือว่าเข้าไปเบียดแย่งนะครับนะ เสียฟาวล์ วัดสุทธิ ชิงกันไปชิงกันมาซัดมาหน้าประตูเลยแล้วก็โอ้โหน้องเอิร์ธแต่ครบไว้ได้สวยงามคว้างไกลมาเลย แต่ก็ โดนใครหรือเปล่านะครับลูกออกหลังไปเลย วัดสุทธิวรารามตั้งเกมขึ้นมาใหม่นะครับนะนำไปแล้ว1-0นะวัดสุทธิในเสื้อสีเขียวนะครับนะกับ Euro Football Center Community วัดสุทธิ ชิงไปชิงมากันอยู่นะครับนะ ยังหาจังหวะอยู่และแล้วก็ล็อกหลบมาอย่างหมายเลข11ไปหน้าประตูสวยงามมากแล้วก็โอ้โหลูกนี้ยิงแป๊กไปนะครับนะ ยอมรับนะครับนะว่าแมตช์นี้เนี่ยวัดสุทธิเขาเล่นได้ดีมากๆเลยนะครับนะ Euro Football Center Community ตามเกมแต่ก็ติดวัดสุทธิสกัดออกไปได้ ยูโรส่งเข้ามานะครับแล้วก็ เตะโด่งไปข้างหน้าวัดสุทธิสกัดมา ติด น้องฟิลนะครับ เป็นลูก ฟรีคิกนะครับนะน้องอนุพงศ์ หรือน้องตุ่มตามนะครับนะซัดไกลเลยทีนี้ไม่ตรงกรอบนะครับนะ ก็เฉียวไปนิดนึง จะส่งไปให้น้องพีนะครับนะชนะสอนใจทำหมายเลข9 ผู้รักษาประตูตั้งเกมขึ้นมาใหม่นะครับวัดสุทธิวราราม ก็ยัง ชิงกันไปชิงกันมานะครับ ล็อกหลบ ส่งมาทางฝั่งขวาฝั่งขวาส่งเข้ากลางแล้วก็เราไปเบียดแย่งกันอยู่หมายเลข19นี่น่าจะเป็นน้องกัดหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะเพราะเข้าใหม่ แต่ผมยังไม่ค่อยคุ้นชินต้องขออภัยด้วยนะครับ ติดน้องตั้งปณิธาน ลูกออกไปวัดสุทธิวรารามเป็นฝ่ายทุ่มนะครับ วัดสุทธิวรารามในชุดเสื้อสีเขียว ทุ่มเข้ามาน้องฟิลสกัดออกไปซะก่อนนะครับนะเป็นลูก corner วัดสุทธิวรารามได้ลูก corner นะครับเตะมาใกล้ๆนะครับนะส่งให้เพื่อนมองหาอยู่ตั้งเกมใหม่ย้อนหลังกลับไปแล้วน้องพีเข้าไปแย่ง และแล้วก็เสียฟาวล์จนได้ วัดสุทธิเป็นฝ่ายได้ลูกฟรีคิกลูกนี้ขึ้นมานะครับเขี่ยมาเบาๆส่งกลับไปผู้รักษาประตูเปลี่ยนแกนไปทางฝั่งซ้าย มา ถึงน้องเอิร์ธน้องเอิร์ธเตะจังหวะเดียวไปถึงน้องพีมง มาถึงน้องตั้งน้องตั้งล็อกหลบน้องตั้งซัดเลยลูกนี้ครับผมแต่ไม่ตรงกรอบ ผู้รักษาประตูของวัดสุทธิวรารามตั้งเกมขึ้นมาใหม่นะครับนะคลิปค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับนะไม่ตะกุกเหมือนกับ แรกๆแล้วนะครับนะ วัดสุทธิยังตั้งเกม เปลี่ยนแกนนะครับนะชิงไปชิงมากันอยู่ และแล้วก็มาถึงน้องเอิร์ธจนได้ น้องเอิร์ธเตะโด่งแต่ว่าหมายแป๊กไปนิดนึงแต่ก็ยังดีนะครับไม่ได้เสียหายอะไรมาถึงน้องพีน้องพี จะซันโวแต่ไม่จังหวัดได้จังหวัดซันโวลูกนี้โอ้โหข้ามคานไปนิดเดียวนะครับผมนะถ้าต่ำกว่านี้สักนิดหนึ่งมีสิทธิ์ได้ลุ้นนะครับนะ น้องพีนี่จังหวะการยิงประตูนี่ต้องยอมรับเลยว่าสุดยอดคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับนะ ไม่เช่นนั้นแล้วจะไม่ได้รับการคัดเลือกนะครับนี่เป็นตัวแทนได้รับการคัดเลือกไป น้องอีคิวน้องอีคิวอ้าวยังไงครับเนี่ยโอ้โหเกือบพลาดไปนะครับและแล้ว น้อง และแล้วก็มีจังหวะซัดจนได้นะครับนะวัดสุทธิลูกนี้แต่ว่า กระดอนข้ามคานไป บุกนะครับนะวัดสุทธิวราราม แมตช์นี้ ทั้งที่นำอยู่1-0แล้วนะครับนะก็ เพื่อความชัวร์นะครับนะ2ประตูจะได้เข้ารอบแน่นอน แต่ยูโรก็เล่นเต็มที่นะครับผมบรีนะครับนะสกัดออกไป ตอนนี้น่าจะเป็นลูกฟาวนะครับผมน้องยุทธภูมิสอนชัยนะครับนะเสียฟาว โรงเรียนวัดสุทธิวรารามได้ฟาวนะครับในชุดเสื้อสีเขียว ลูกฟรีคิก ลูกนี้ก็มีสิทธิ์เสียประตูได้เหมือนกันนะครับผมเพราะเป็นจังหวะ ระยะที่ทำการเลยนะครับ เอกกำแพงสองคนนะครับนะน้องยุทธภูมิสอนชัย กับน้องตุมตามหรือเปล่า หรือว่าน้องตั้งปณิธาน กรรมการ เป่านกหวีดเคลียร์มาแล้วก็ซัดลูกนี้โอ้โหหายไปเลยครับผมนะมาลุ้นมาดูมาเชียร์กันอีกทีหนึ่งวัดสุทธิเคลียร์มาให้เพื่อนนี่นะครับภาพรีเพลย์ซัดลูกนี้ไปโดน หรือเปล่านะครับใช่เลยนะครับนะกองหน้าที่ยืนอยู่ตรงนั้นเบียดแย่งกันอยู่กับน้องฟิลและแล้วน่าจะเป็นการ สะเก็ดลูกนิดหนึ่งนะครับนะเปลี่ยนทางนะครับนะน้องเอิร์ธไม่สามารถป้องกันไว้ได้นี่เป็นลูกฟรีคิกที่สวยงามอีกลูกหนึ่งนะครับนะของวัดสุทธิวราราม ทำให้ขึ้นนำ Euro Football Center Community ไป2-0แล้วนะครับก็ยังบุกอีกนะครับนะ และแล้ว วัดสุทธิยังบุกต่อเนื่องแต่ว่ายูโรสกัดมาได้โดยน้องฟิล มาถึงน้องตั้ง ว่าไงครับเป็นลูก ฟาวนะครับผม ยูโรโดยน้องฟิล ตั้งเกมขึ้นมาใหม่ไปฝั่งขวาน่าจะเป็นน้องแชมป์แล้วนะครับทางฝั่งขวาสัตกุลใจอ๋อไม่ใช่น้องตั้งอยู่นะครับนะ หรือใครครับเนี่ยโอ้เดี๋ยวไม่ใช่ขออภัยด้วยนะครับนี่น้องตั้งหมายเลข10ตัวทีครับนะ ฝั่งตั้งอยู่ฝั่งนี้และก็น้องตั้งจะซัดแต่ว่าติด วัดสุทธิวรามล็อกไว้จนผู้รักษาประตูมาคว้าไว้ได้ ผู้รักษาประตูกลิ้งไปยังฝั่งซ้ายนะครับนะไอ้แบ็กซ้ายเซนเตอร์ตัวซ้ายและแล้วโดนสกัดไปได้ แต่ก็ยังมีวัดสุทธิหมายเลข7ล็อกหลบส่งมาโอ้โห ชิงกันไปชิงกันมาจนได้ยิงนะครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบ น้องเฟลของ Euro Football Center Community เปลี่ยนแกนมาให้น้องตั้งหรือเปล่าน้องตั้งล็อกหลบ และแล้ว ติด น้อง หมายเลข19นี่น่าจะเป็นน้อง กัดหรือไม่ก็น้องตุมตามนะครับแล้วขอไปด้วยนะครับปวดเพี้ยนอยู่ตอนนี้ยูโรโอ้ลูก ต้องขอไปจริงนะครับนะหมายเลข19นี่ไม่รู้เป็นน้องกัดหรือ น้องตุมตามหรือน้องนิวเยียกันแน่นะครับนะปกติแล้วหมายเลข19น้องนิวเยีย ภาคผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะกับผมมีเจตนาเพื่อที่จะนำมาภาคเอาไว้ในช่องของลูกชายนะครับเพื่อจะได้ดูย้อนหลังนะครับนะ ว่าครั้งหนึ่งนะครับนะลุง Euro Football Center Community เล่นกับโรงเรียนวัดสุทธิวรามในรายการนะครับ Power Youth Club Youth Cup นะครับนะ แล้วก็ขอขอบคุณทางเพจของ Power Youth Cup ด้วยนะครับนะให้เครดิต ภาพนะครับสัญญาณภาพและแล้ววัสุทธิโอ้โหลูกนี้ก็ทำเกมขึ้นมาสวยงามแต่ว่าโดนน้องเอิร์ธผู้รักษาประตูบล็อกไว้ได้ซะก่อน ตอนนี้สกอร์ขึ้นอยู่ 1-0 แต่ว่าความเป็นจริงแล้ว 2-0 แล้วนะครับนะวัดสุทธิวรารามขึ้นนำ2-0 แล้ว ทุ่มไป อย่างปนเปี้ยนอยู่ที่มุมธงสกัดตูมเดียวเลยนะครับนะน้องฟิล ลูกออกไป หมายเลข 12 ของ Euro Football Center นะครับวันนี้ใส่เสื้อเปลี่ยนเบอร์กันนะครับนะกับผมก็เลยจำไม่ค่อยได้ ปกติแล้วหมายเลข 12 นี่จะเป็นน้องเดฟปุญญพัฒน์นะครับนะ ปภาวะ แต่น้องเดฟวันนี้ใส่หมายเลข 5 หมายเลข 9 นี่น้องพีนะครับนะชนะสอนชัยธรรม หมายเลข 18 นี่น้องฟิล หมายเลข 12 นี่น่าจะเป็นน้องตุมตามหรือน้องกัดนะครับนะที่เข้ามาใหม่ ต้องขอไปด้วยนะครับนะสัญญาณอาจจะตะกุกตะกักบ้างนิดหน่อยนะครับนะมาถึงตรงนี้วัดสุทธิเป็นฝ่ายทุ่มแล้วนะครับ และลูกออกไปนะครับนะยูโรเป็นฝ่ายทุ่ม ยูโรทุ่มให้น้องพีชนะสอนชัยธรรมเบียดแย่งกันอยู่ น้องตั้งเข้าไปช่วย วัดสุทธิวรารามจิ้มกลับไปให้ผู้รักษาประตูสวนตัวตูมเดียวมาลูกออกไปเลย ยูโรทุ่มให้น้องสารคุณใจศรีนะครับเป็นหมายเลข 22 ฝั่งขวาสุดน่าจะเป็นน้องอีคิวตอนนี้น้องพีแย่งกันอยู่ ยูโรจะซัดโดนวัดสุทธิบล็อกลูกดี น้องฟิว ยูโรทุ่มมาใกล้ๆนะครับแล้วก็โดน วัดสุทธิวรามเข้าไปเบียดออกไปโอ้นี่นะครับนะน้องแชมป์นะครับนะ น้องแชมป์หมายเลข 22แต่ละคุณชัยศรี และแล้วโอ้โหลูกนี้ป้วนเปี้ยนกันแต่ว่าวัดสุทธิสกัดออกมาได้ ยูโรทุ่มกันไปอีกครั้งหนึ่งไปถึงน้องพี่น้องตั้ง มาถึงน้องกัดหรือน้องตุ้มตามนี่นะครับหมายลูกนี้ได้จังหวะซัดสวยงามเหมือนกันนะครับแต่ว่าข้ามคานไป ผมขออภัยด้วยนะครับนะภาคไม่ค่อยเก่งนะครับนะแต่มีจุดประสงค์ต้องการที่จะนำมาภาคลงไว้ในช่องของลูกชายนะครับช่อง Faem Channel นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับนะที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับนะเป็นการคลิปการเล่นของลูกชายของกระผมกับเพื่อนๆนะครับนะ ทั้งตั้งแต่ลูกอายุ6 ขวบ 7 ขวบนะครับนะเล่นต่อเนื่องมาตอนนี้ผมลงคลิปไป 1,000 กว่าคลิปแล้วนะครับผม ที่สามารถที่จะนำคลิปมาได้ก็นำมาลงเอาไว้นะครับ ทั้งภาคบ้างไม่ได้ภาคบ้างนะครับนะ ลูกสังกัดอยู่ทีมสังขวิทย์เด็กล่าฝันนะครับ ก็มีคลิปอยู่เยอะ ไปสังกัดทีมลูกจอมพลนะครับ มีอยู่บ้างนิดหน่อย ไปสังกัดทีมสามโคกนะครับ ก็มีคลิปอยู่บ้างนิดหน่อย ส่วนมาอยู่ตอนนี้นะครับ สังกัดทีม Euro Football Center Community นะครับนะ ในชุดเสื้อสีฟ้าที่กำลังเล่นอยู่นี่นะครับ ก็มีคลิปเยอะนะครับนะโดยเฉพาะคลิปการซ้อม ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับนะแล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่กด subscribe กดไลค์กดแชร์และแล้วน้องพีแหมภาคไปภาคมายิงลูกนี้สวยงามนะครับนะแต่ผู้รักษาประตูวัดสุทธิรับไว้ได้ มาดูกันต่อนะครับผมแมตช์นี้นะครับนะวัดสุทธิวรารามกับ Euro Football Center Community นะครับในรอบน็อกเอาท์ ทีมใดชนะก็จะเข้าสู่รอบ 12 ทีมสุดท้ายนะครับนะ ของรายการ Power Youth Cup นะครับที่แข่งกันเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2567 นะครับนะ เป็นฟุตบอลรุ่น U15 นะครับ และแล้วก็จบแล้วนะครับนะครับผมอภินันท์นะครับ ขอขอบคุณมากๆครับผม เจอกันใหม่ในแมตช์ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
พิชชานดำสีใหม่วิ่งไม่เคยคลาย สู่จุดหมายปลายทางที่ตั้งใจ